หากพูดถึงการรีไซเคิลหลาย ๆ คนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะ แต่ถ้าหากเป็นคำว่า upcycling เริ่มคุ้นหูกันบ้างไหมคะ ถ้ายังไม่คุ้นวันนี้เรามีคำตอบและตัวอย่างจากการ upcycling มาแนะนำให้รู้จักกันด้วยค่ะ
กะละมังซักผ้า อิฐพลาสติกรูปทรงแปลกตา ไปสวนรูปหยดน้ำ มองผิวเผินคงจะเห็นเป็นเพียงผลิตภัณฑ์ไอเดียสร้างสรรค์เพื่อตกแต่งบ้านทั่วไป แต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่า ผลิตภัณฑ์เหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Upcycling Upstyling ปีที่ 2 ภายใต้ธีม Home and Living โดยบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนหรือ GC ได้ร่วมมือกับ 20 แบรนด์ชั้นนำ 10 นักออกแบบที่มีชื่อเสียง และมีความมุ่งมั่นด้าน Circular Economy และความยั่งยืนที่สนใจในการจัดการพลาสติกที่เกิดขึ้นจากธุรกิจ หรือผลิตภัณฑ์ของคู่ค้า เพื่อสร้างระบบการจัดการพลาสติก Loop Connecting อย่างเป็นระบบสำหรับผลงาน Beyond Basin ออกแบบในรูปทรงกะละมังซักผ้า ได้ใช้เม็ดพลาสติกรีไซเคิลจากถุงบรรจุภัณฑ์น้ำยาซักผ้าแบบ refill multi-layer 20% และเม็ดพลาสติกโพลีโพรพิลีน 80% ผ่านกระบวนการฉีดขึ้นรูป โดยเกษมพลาสติก และมีลอนคลื่นที่ก้นกะละมังที่ใช้เป็นที่ขัดคราบสกปรกบนผ้า ช่วยลดความเมื่อยล้าจากการขยี้ผ้า และยังสามารถแขวนผนังเป็นกระจกตกแต่งห้องได้อีกด้วย
เขาเองให้ความสนใจเข้าร่วมโครงการนี้เพื่อที่ว่ามาพัฒนาหรือศึกษากับผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านอย่าง PTTGC ซึ่งสามารถให้ข้อมูลหรือความรู้เราได้ระดับหนึ่ง ปีหนึ่งเนี่ยเราผลิตตัวที่เป็นเขาเรียกว่า multi-layer หรือหลาย ๆ ชั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 15 ล้านชิ้น หรือประมาณ 270 ตันต่อปี เพราะเนี่ย จะทำยังไงให้ ตัวนี้สามารถกลับมารีไซเคิลเป็นสินค้าหรือเป็นอุปกรณ์ที่ใกล้ชิดใช้ในครัวเรือนได้ง่าย ก็คือมันต้องมีการสร้างแรงบันดาลใจหรือเป็นจุดเริ่มต้นให้กับผู้บริโภค เพื่อให้เกิดขึ้นรูปเป็นกะละมัง
นอกจากนั้นแกลลอนพลาสติกขุ่นประเภท HDPE สามารถนำมาสร้างเป็นอิฐ ชื่อผลงาน Reperception Brick คืออิฐที่รีไซเคิลมาจากแกลลอนน้ำยาฟอกไตของโรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์ผ่านการทำความสะอาด บดอัดเป็นเม็ด และขึ้นรูปด้วยวิธีการ blow molding ทำให้สร้างอิฐได้ในรูปแบบใหม่ มีความโปร่งและยืดหยุ่น สามารถเติมน้ำหรือของเหลว เพื่อนำกลับมาใช้ได้อีก สามารถเป็นโครงสร้างพื้นฐาน หรือนำกลับไปใช้ในบ้านอย่างไม่รู้จบ
ในโครงการนี้มันทำให้เราได้เข้าใจถึงการใช้พลาสติกเนี่ยตั้งแต่ต้นทางว่ามันมีที่มายังไง มันเกิดอะไรขึ้นบ้างหลังจากใช้มัน และเราสามารถช่วยเหลือมันให้ไม่เกิดเป็นขยะต่อโลกใบนี้ยังไงได้บ้างอะค่ะ
ผมเชื่อจริง ๆ ว่าถ้าเกิดว่ามันสำเร็จเนี่ยผู้ป่วยโรคไตมีจำนวนที่เยอะมากแล้วคิดว่าไอ้ waste ตรงเนี้ยคือมันไม่ควรจะไปกลายเป็นกองขยะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเอาไปต่อยอดใหม่ ผมว่ามันจะเป็นดีไซน์ที่แบบกลับไปช่วยเหลือคนอื่น ๆ ในสังคมได้ดีขึ้น
ในอนาคต พลาสติกจะมีการถูกคิดค้นที่คำนึงถึงความคุ้มค่าและการใช้งานเป็นหลัก เพื่อเป็นต้นทางที่จะช่วยลดการเกิดพลาสติกเหลือใช้ ได้อย่างยั่งยืน ตามหลักเศรษฐกิจหมุนเวียนค่ะ